พ่อพ่อพ่อตื่นได้แล้วพ่อตื่นได้แล้ว
นะขออีก5 นาทีไม่ไหว ไปเร็วไปเร็วสายแล้ว เช้านี้กินอะไรกันดี
ไข่ดาว
ไข่ดาว
อยากกินไข่ดาวด้วย
จริงเปล่าขอกินด้วยได้ไหมอ่ะกินด้วยได้ไหมกินด้วยได้ไหมมาวันนี้ตั้งใจเรียนนะลูก เฮ้ยคุณครูสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
ไปค่ะมาแล้วนะ
มาแล้ว อาหารเช้ามาแล้วครับ อันนี้ของคุณผู้ชายนะครับ อันนี้ของคุณผู้หญิงครับ ขาดเหลืออะไรแจ้งได้นะครับรีบเช็ดนะได้เลยแดดมันร้อน แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในได้ครับเอาเงาๆเลยพี่เปิ้ล เป็นไงบ้างพี่ ฝากด้วยฝากด้วยพี่ฝากด้วย อันน่ะยิ้มด้วย2 นิ้ว
ทำอะไร พอแล้ว
ทำอะไรอยู่
คิดเงินอยู่ค่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะหน่อยนะเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะต้องดึกอีกสู้ๆนะพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะเป็นไงบ้าง เอ้ยห้องสะอาดเลย ค่ะคุณไหม
ตอนนี้โฮสเทลของคุณไพลินเนี่ยเรียบร้อยดีไหมคะต้องการให้ไหมช่วยเหลือด้านไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณคุณไหมมากเลยค่ะตอนนี้โรงแรมเรา flow ขึ้นเยอะเลย
ยินดีที่ได้ให้บริการค่ะไหมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ดูแลค่ะ
ใครจะกินไส้กรอก
หมู แล้วก็นี้แฮมแล้วก็
อุ่นใจแล้วแค่มีคนช่วยคิดแค่เราได้ใกล้ชิดคอยดูแล
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้อง
น้ำนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ธุรกิจสัมพันธ์ที่ดูแลลูกค้าสินเชื่อธุรกิจไมโคร SME จากธนาคารไทยเครดิตค่ะ
ทางโรงแรมของเราเนี่ยติดตัวแดงมาหลายเดือนแล้วครับ
ถ้าให้น้ำแนะนำนะคะตัวนี้จะเหมาะกับธุรกิจของคุณโจ๊กมากๆเลยค่ะ ตัว SME กล้าให้เกินร้อยค่ะ ตัวนี้จะมีวงเงินอนุมัติสูงสุดถึง20 ล้านบาทเลยนะคะคุณโจ๊ก
ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับต้องทำยังไงบ้างครับ
ว่าไม่มีใคร
ห้องของลูกค้าจะห้อง304นะครับเดี๋ยวผมนำไป
เตรียมพร้อม stand by ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี แต่มีฉันเข้าใจ เตรียมพร้อม stand by ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี
SME กล้าให้ STANDBY เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิตทุกคนคือคนสำคัญ